เอาเลย
สองสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาพร้อม ต่อต่อ
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ลูกลูก
ลูกลูก
ขอขมากรรมพ่อแม่
ขอขมากรรมพ่อแม่
ขออโหสิกรรมพ่อแม่
ขออโหสิกรรมพ่อแม่
ตั้งอดีตชาติ
ตั้งอดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบันชาติ
ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้แก่ลูก
ขอให้พ่อแม่อโหสิกรรมให้แก่ลูก
สาธุ
สาธุสาธุ
มาหลายมา
เออมาหลายมันหลายแต่สันว่าเอาทำไมก็ได้บ่เป็นหยังเออ
เอาให้เบิดมือก็ได้
เออ
บอกให้ลงมา
เออเออ
อันมาห้องอัน
กะละมังอยู่ไหนวะกะละมัง
อยู่ใน
นั่นนั่นนั่นมุ้งไปเอาเออ
บ่ขาดเขานั่นเนี่ย
เอาเอาห้องเอาพานลงพานออกไปเก็บเออ
เอามือมาเออ มีแห้งมีกระดูกกับหลานเป็นลมโพ่ลมไส้
อ้าวกินเลย
ไปเอาโถที่สอง
เออ
คนที่สอง
เราไปเรียงลำดับเขาได้เส้นของมันเลย
เรียงลำดับเลยตามลำดับ
ชอบสีผมเก๋จังเลยอ่ะ
อันนั้นเราใส่ตอนไอ้มัดแขนก็ได้
เนี่ย
เออเอาไว้
เจ้าคือบ่ใส่ผ้านน้ำข่อยว่าหัน
เอาใส่ตอนมัดแขนน่ะ มัดแขนก็ได้ค่อย
ผ้าน
เดี๋ยวเอานั่นมาแต่งไว้แล้วก็ได้
เออ
ยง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 ทำไปก่อน
มองนี้เอ
เออ
แล้วเอามือไว้มองนี้
เออ
นี่แหละเออนั่นแม่นต้องจังซี่ล่ะ
เอากล้องได้เปิดด้วยเนี่ย
กล้องยังกล้องยัง
กล้องเดินแล้วกล้องเดินแล้วได้เป๊ะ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 
คือเอาหลายแต่เพื่อนสิได้
ขันใหญ่เด้
เออ
เขยใหญ่เด้อเขยใหญ่ก็โมเด้อ เขยใหญ่ก็ตามกันตอนแล้ว
เอาแม่ขอรู้หน่อย
เอาของ
เอาไม่
เอาน้ำ
ขายดีๆคนขายข้าวเยอะ
ไปขายข้าวดีๆเหรอ
ขายเยอะ
มองลูกหน่อยว่าลูกขายอะไรใช่ไหม
เอาห้องขันเดียวเดี๋ยวมาต้องกัน
พี่เด๋
ไปลูกไปก่อนนะ
ขายอันอยู่กับบ้องให้ต้องถึงบ้องไป
เอาให้อยู่มันคนยื่นให้อยู่น้ำลงน้ำตาลให้เป็นของโอมไส้ให้อยู่ไปโดนๆให้ลูกหลานได้ พึ่งพาอาศัย ว่ายามใด ให้เด็กลงน้ำตลอด
เป็นลมโพลมไทรตลอดนั่นละ
ทุกปี มีมันคนยืน
แต่ตอนนี้ก็ขาดขาอยู่เด้อ
สาธุ
อุตส่าห์หนีขาเขามาแล้วเนี่ยว่า หาขาบ่ยากดอกว่าแม่ว่า
ไม่เศร้าเนี่ย
เดี๋ยวมือจากหน่อยเนี่ย
เรียนหนังสือเก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือ
เอามากเดี๋ยวไม่ขังเข้ากัน นี่เอาขังกว่าอีก
เดี๋ยวใส่บอลได้เมียตบหัว
เอาเอาใส่พานไป เอามาใส่พาน
เออไม่ได้ไม่ได้มันต้องแหมเนี่ยมันต้องเกทับ
ใส่พานใส่พาน
เราไปขนาดนั้นแล้วมันมาเกทับ มาขาไกลๆแล้วขนาดนี้
มาใส่พานกันเลย
เรากลัวที่ไหน
เออกลัวที่ไหนเนาะ
เอา
ขอให้มาอย่างเดียว
น้องสุดท้ายเนี่ยแม่
แต่ลืมบายบายแบบไหนโอ้ย
เขยเล็กก็ถ้าเปรียบเป็นก็เป็นเงาะอ่ะรจนา
มาเอา
อันนี้
นี่เอาดีกว่าเราอีกเอา
อันนี้เปรียบเป็นเงาะรจนาเหรอ
เดี๋ยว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 
รถติด
เออเอา
รถด้วย
ได้ได้ได้ให้ดีทำให้ดีจะได้อืม
เคยเคยหลาอยากหดขาพะนะ
ว่าฮดฮดนี่นี่ก็พอแล้ว
เนี่ยเห็นไหมยอม
โอ้
ไม่มีใครยอมใครเลยวันนี้
นี่แม่นี่แม่นี่แม่อยากได้น้ำมันกระมวลแม่ในขันนี่แม่เออ
จมปุ๊บกับ
เอานี่
เลย
แม่แปดสิบกว่าแล้วจ้า
มันมีขังมันมีขังเอาเอา
เอาคนคนแล้วจะไปเอาไปไปมามาซิดก็ได้หรอ
ใครแม่
อยากได้ได้ล่ะ
คนคนร้อนจะคอยมาหลานมา
เอามาเร็วเข้ามาเร็ว
ไอ้โสน้ำทุกคนเลยเอาใบใหม่มาพุ่ม
บัดนี้เป็นหลานจ้ะหลาน
โอ้เอาละมือนี่แหละ
ไปหามาย่ายหน่อยไปบางยมหน่อยมา
เฮ้ยมืออื่น
น้ำ
นี่ก็ได้เนี่ยครับกระถินเนี่ยไปกระถินเนี่ย
น้ำนี่ก็เนาะเพราะเราควัดร้านเรา
อยู่อยู่ได้ทันเขาแต่งงานกันนะ ปีหน้าแล้ว
ยายบอกยายจะอยู่เป็นร้อยปี
โอ้ย
ร้อย
หมดแล้ว
เอ้าอย่าร้องโอ้ยสิยายจะอยู่ร้อยปีเอง
ร้อยปีร้อยปีพันปีเนาะให้บอกร้านเห็นร้านเลี้ยงเลี้ยง
ให้ร้านให้เลนให้ล้นอยู่แล้วเห็น
ใส่แมสตลอดเด้อจ้ะเด้อ
เอาหน้าตบหน้าหลานหน่อย
แปดสิบสี่แล้ว ยังยังเห็น ยังไม่เห็นหลานเหลน
หลาน
เลย
ไม่ยอมอีกวะ ไงวะเนี่ย
เอาเอาอีกแล้วเอาแล้วไม่ยอม
ทีแรกเราไป
ฮะ
แล้วเสียเลย
แกไม่ยอมเหรอ
ม่วงเสียเลยเนี่ย
หลานหลานไม่ยอมแล้วหลาน
แม่แม่ล่อม่วงเหรอ
แม่ม่วงไว้ก่อน
อ๋อไม่ใช่
หลานสาวจ้าอันนี้ก็หลานสาว
อาจจะปัดลูกรอบสองอีกก็ได้ผูกแขนโจ้ผูกแขนก่อน
ไม่มีไม่เป็นไรลูกเอาขอพรดิ
ขอพรขอพร
อยู่อีกยี่สิบปี
โอ้ย
น้อยจังอ่ะ เป็นร้อยหนึ่งพอดี อ๋อ อ๋อบวกยี่สิบบวกสามสิบเป็นห้าสิบ
ให้พอหลานได้ตบหัวเลย
ตบหัวเลยตบหัวเลย
ตบแรงๆตบแรง
ได้เก่ง
ๆเรียนเก่ง
เป็นหมอคอยเขาสมความปรารถนาแล้ว
ๆ
เป็นหมอไหมฮะเอาเป็นแพทย์ดีกว่า
อายุยมายุย
มา มาหลานๆน่ะ
เร็วๆเด้อเดี๋ยวยายผมน้ำมนต์ก่อนเด้อ
เออ
เอาหลานแล้วเอา เอามานี่ น่า ผมให้
จะรับไปเอา เอามาให้พรตกหัวให้พรหลานได้
ไปได้เครื่องได้กินซอยด้วยนะได้กินซอยนะตอนนี้
ผมก็เป็นนิสัยแบบนี้แหละ
อยู่กันนาน
แต่ว่าให้เมา ก็บ่เมาดอกครับ
ผมกินท่านได้ออกมาอยู่มันใส่บุ
มาเอาคนโน้นโน้นมาแล้วใหม่เอารอบเอาไปขายเอาไป
โอ้สาธุ ให้อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเด้อแม่เด้อให้ฮอดร้อยกว่าปีพุ่นละ
ยายให้พรให้ร่ำให้รวยจ้าให้อายุยืนๆกันพะนะ
อายุเป็นร้อยสองร้อยปีสามร้อยปีแล้วเด้อ
เอาละ ถือว่าเป็นพิธี
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้าพอกันไหมในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
เอาเราเข้ากล้องแล้ว